สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์น้ำลายเอเลี่ยนกันนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ นี่นะคะ ซื้อมาจากเดอะมอลล์บางแคนะคะหาแกะตรงไหนแกะตรงนี้เหรอ ราคาด้วยราคา100 บาทนะคะ มี3สีเลยมาแกะกันเลย แทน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  แทนแทนแทนว้าวได้มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล่องมันเดี๋ยวเราให้ดูกล่องก่อน นี่หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ราคา100 บาท มาเรามาแกะแต่ละสีกันก็ไม่รู้นะคะว่าสีไหนเป็นสีไหนบ้าง เริ่มจากอันไหนหรืออันนี้หรืออันนี้ดีเริ่มจาก อันนี้ละกันตรงกลาง มา โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นสีฟ้า เราออกมาดูกัน เนื้อดีมากมันเป็นน้ำลายเอเลี่ยนแบบไม่ติดเสื้อผ้า ก็ถือว่าเนื้อดีมากๆเลยนะคะ สีฟ้าเป็นมุกๆด้วยนะเนี่ย มาเรามาดูสีต่อมาดีกว่า นี่มันได้สีอะไรแทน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 โอ้ สีชมพูนั่นเอง จิ้มดูเนื้อก่อน โห เป็นสีชมพูมุกๆนะคะเนี่ย เนื้อเหมือนอันแรกเลย
แม่หมดแล้ว ขยะอยู่ข้างหลัง
จิ้มฟินมากๆเลย เป็นน้ำลายเอเลี่ยนแบบนี้ไม่ติดเสื้อผ้านะครับ มาเรามาดูสีสุดท้ายกันเลย นี่ โอ้ สีม่วง จิ้มฟินสุดๆ
คุณยายหนูจะกินปีโป้
ว้าว
อยู่ในตู้ผี
ว้าว นี่สีม่วงสวยมาก ว้าว ตามร้านของเล่นก็น่าว่าจะน่ามีนะ เนื้อดีมากๆดูสิ จิ้มฟินด้วยอ่ะ เนี่ย รวมๆก็ถือว่าดีนะคะ
อยากได้สลามเอเลี่ยนเหมือน
นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย